โอ้ยคุณหมอเขาเบาๆหน่อยครับ
ไปโดนอะไรมาคะเนี่ย
ผมเลี้ยงเม่นนะครับแล้วสะดุดล้มทับเม่น
เลี้ยงเม่นงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหอันนี้หนามเม่นมีพิษหรือเปล่าเดี๋ยวจะรักษาให้ก็แล้วกันนะคะ
โอ้นี่อะไรเย็นๆนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นยาแก้ปวดแบบสเปรย์ค่ะ
โง่ยแล้วผมจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยครับคุณหมอ
ไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะไกลหัวใจมากเลยเดี๋ยวติดก๊อตเทปไว้แบบนี้เดี๋ยวก็หายเองอะค่ะ
อ๋อเขาติดก๊อตเทปกันเหรอครับ
เดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรเนี่ย
อาปากสิครับ โอ้โหไม่สบายมานี่เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับ
โอ้ดูท่าทางเขาจะป่วยเป็นไข้หวัดนะเนี่ย
นี่ปืนเลเซอร์ยิงหวัด
นี่เราจะต้องจัดการให้กับเขานี่เลยนี่ฮึบเฉิบเจ้าสิ่งแปลกปลอมออกไปจากผู้หญิงคนสวยคนนี้เดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
Let it go Let it go
ร้องเพลงได้เฉยเลย
เมื่อกี้ร้องเพลงเอลซ่าไม่ใช่หรอ
พี่ฝนนี่อะไรอ่ะ
มันนี่ดูท่าทางเขาน่าจะมาตรวจร่างกายหรือเปล่า
เหรอต้องแปะตามสีใช่ปะ
น่าจะใช่นะเนี่ยต้องแปะให้ถูกสีไม่อย่างนั้นเราอาจจะตรวจผิดพลาดได้
อ๋อนี่เขาต้องทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายด้วยนะเนี่ย
ต้องตรวจคลื่นหัวใจว่าร่างกายทำงานปกติดีหรือเปล่า
เร็วไปหน่อยไหม
สุดยอดไปเลยค่ะร่างกายของฉันแข็งแรงมาก
โอ้ยคุณหมอครับ
โอ้โห นี่ไปเดินตรงไหนมาเนี่ยถึงได้เหยียบตะปูแบบนี้
ผมไปวิ่งเล่นนะครับแล้วก็เหยียบตะปูโอ้โหเบาดีครับ
แสดงว่าไม่ได้ใส่รองเท้าแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเดินหรือวิ่งไปที่ไหนเนี่ยต้องใส่รองเท้าด้วยนะ
โอ้ได้ครับโอ้โหนี่ทาทั้งเท้าเลยคุณหมอ
อันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อแล้วก็ติดสกอตเทปลงไป
โอ้นี่ติดกันอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้วเรียบร้อยต่อจากนี้ไปนะครับคุณผู้หญิงครับโอ้โหโอ้โหโอ้แย่แล้วทำยังไงดีเฮ้อมื
โอ้ โอ
อสก้ปรกต้องไปล้างทำความสะอาดก่อน
นี่คุณหมอต้องล้างมือก่อนหรือเปล่าล้มอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้เลยจะรักษาคนไข้เราจะต้องล้างมือของเราให้สะอาดเอี่ยมอ่องก่อน
มันได้ข้างเดียวเองพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอถูสบู่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ
โอ้นี่อ๋อต้องล้างน้ำออกไปก่อน
ใช่แล้วต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหลังจากนั้นนี่เราก็จะใส่ถุงมือ
มันวิงวิงอย่างนี้เลยนะ
ใช่แล้วสะอาดมากเลยขอบอกไว้ก่อนเลย
เอาละไปรักษาคนไข้ได้แล้ว
เฮ้ยคนนี้เป็นอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
เขาเป็นอะไรอ่ะทำไมแก้มแดงๆอ่ะ
หรือว่าเขาจะเป็นสิว
เป็นสิวเหรอ
อ๋อต้องรักษาสิวหรือเปล่า
เออเอ้ย
อ๋อฟันหัก
อ๋อ ไม่ใช่ฟันหักอันนี้เขาเรียกว่าฟันคุด
ฟันอะ ฟันคุดเหรอ
ฟันคุดป่ะ
ฟันคุดหรือฟันโยกหรือฟันอะไรไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนต้องรักษาเขาให้ดีนี่
ไม่รู้ ด้วยการจัดฟัน
ใช่แล้วยิ้มสวยมากเลยค่ะฟันสวยยิ้มใสขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ร้านอยู่ไหนเนี่ยไปจัดด้วยดีกว่าแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คนไข้เอาของเข้าอุโมงค์ไม่ได้นะครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอุโมงค์ที่ไว้สแกนร่างกายว่าจะปกติดีหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะ
ใช่อันนี้เขาเรียกว่า MRI เป็นคลื่นแม่เหล็กใส่ไม่ได้นะครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเขากำลังทำอะไรอยู่
ต้องนอนดีๆครับอย่านอนท่านั้นครับ
อ๋อต้องจัดร่างกายให้กับเขาเพื่อที่จะได้เข้าอุโมงค์อย่างถูกต้อง
นั่นล่ะครับแล้วก็หลับตาด้วยนะครับเข้าไปได้แล้ว
หลับตาเข้าไปแล้วโอ้ดีมากเลยนะครับผู้ช่วย
โอ้โหช่วยด้วยครับผมจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่แมลงสไปเดอร์แมนแล้วอันนี้เป็นแมลงอะไรบางอย่างที่มีพิษด้วย
นี่พ่นนะเลย
เราจะต้องจัดการนี่รักษาฮึบชืบปืดปืดเข้าไป
เฮ้ยยังไม่หายอีกเหรอ
ปืด นี่เขาเป็นแมลงมาจากต่างดาวหรือเปล่า
เฮ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยน
เราจะต้องคีบเขาอย่างเบามือเผื่อเขาจะจกลงไปที่เนื้อแล้วทำให้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม
อ๋องั้นพี่ฝนต้องเอาขึ้นข้างบนดิ
เอาขึ้นยังไงอ่ะ
หมุนดิพลิกขึ้นไปพลิกขึ้นไป
พี่ฝนกลัว
อย่าไปแซะอย่างนั้น
กลัวเดี๋ยวหนีบตรงนี้นี่ได้แล้ว
อ๋อนี่เรียบร้อยแล้วก็แปะพลาสเตอร์เข้าไปเหมือนเดิม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีพิษด้วยนะเนี่ยดูสิแขนหรือขาเนี่ยบวมมากเลยอะ
ทำไงอ่ะแปะไว้ก่อนได้ไหม
รักษาบาดแผลเรียบร้อยแล้วก็ดูอาการต่อไปก็แล้วกันนะคะ
เอาละครับผมจะต้องเอาคนไข้ไปส่งให้ทันเวลาหลบหน่อยครับหลบอุ๊ยโอ้โห
หลบโอ้โห คุณหมอครับเมื่อกี้ผมโดนแมลงกัดต่อยเข้าไปถึงขนาดจะต้องพาไปส่งห้อง ICU เลยเหรอครับ
ใช่แล้วผมต้องรีบพาไปให้ทันครับนี่ใครเปิดประตูทิ้งอะไรไว้เยอะแยะไปหมดเลย
เมื่อกี้ผมโดนแมลงอะไรเข้าไปแล้วครับคุณหมอ
นี่ผมเก็บถังออกซิเจนให้แล้วไม่ต้องกลัวนะครับนี่
คุณหมอไม่ตอบผมสักทีครับผมโดนแมลงอะไรไปครับคุณหมอ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นแมลงอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เฮ้ยใครตัดหน้า
โอ้โอ้โอ้แสดงว่าเป็นแมลงที่มาจากต่างดาวแน่นอนอย่างนี้คุณหมอครับเรียกรองอาจารย์ใหญ่ให้หน่อยครับ
ไม่ได้ครับคนละเรื่อง
<laughs> คนละเรื่องเหรอ
ถึงแล้ว
โอ้ชัยโยครับคุณหมอผมหายแล้วใช่ไหมครับ
โอ้โอ้โอ้แน่นหน้าอกครับ
เป็นอะไรมาครับเนี่ย
ไม่รู้แน่นหน้าอกมากเลย
เดี๋ยวขอตรวจคลื่นหัวใจก่อนนะครับ
โอ้หัวใจดีอยู่ไหมครับ
หัวใจยังเต้นปกติดีนะครับเดี๋ยวขอตรวจม้ามเสี่ยงจีแล้วก็เสี่ยงจีนี่คืออะไรอ่ะ
เสี่ยงจี้คือไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วจะตรวจทำไม
ปอดตรวจปอด
ตรวจปอดอยู่นี่ปอดอยู่ข้างล่าง
นี่ตรวจกระเพาะอาหารด้วย
อันนี้คือกระเพาะอาหารเหรอ
น่าจะใช่นะนี่ไงคุณสมบูรณ์มากครับไม่ได้เป็นอะไรเลย
อ้าวนี่ผมคิดไปเองเหรอครับ
<laughs> นี่รู้ เล็บขบ
โอ้คือว่าผมสะดุดจอบตอนผมไปถากหญ้านะครับแล้วเล็บมันก็เลยฉีกเลย
อันนี้ เป็นเล็บขบเดี๋ยวต้องตัดข้างเล็บก่อนนี่ดูท่าทางน่าจะติดอะไรบางอย่างมาด้วยนะเขียวมาเลย
อันนี้แหละครับเป็นตะไคร่น้ำผมจะลงไปขุดบ่อ
<laughs> อ๋อติดตะไคร่น้ำเดี๋ยวเราจะต้องทาเล็บให้เขาด้วยเนี่ยเล็บม่วงมาเจียวทุกคน
อ๋อ เล็บเนี่ยเหรอครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรถึงสีม่วงอ๋อน่าจะช้ำหรือเปล่า
แล้วอะไรนะครับ
ช้ำมาช้ำตอนผมเตะจอบอะ
โอ้ช้ำได้แล้วครับเดี๋ยวผมทาเล็บให้
โอ้ยหายแล้วแค่นี้ก็เรียบร้อย
โอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยพวกเรารักษาเก่งชะมัด
เฮ้ยพี่ฝนได้ฟัน
<laughs> เกี่ยวอะไรกับฟัน
ไม่รู้เหมือนกันได้ของใหม่มาเป็น special item
เฮ้ยเดี๋ยวแย่แล้วคุณคนนี้เขาใส่ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะฟันยาง
ฟันยางผมมันหลุดนะครับ
อ๋อฟันยางเนี่ยแสดงว่าเขาจะต้องได้รับแรงกระแทกมาเยอะเราจะต้องใส่ให้เขาเข้าไปใหม่
ใช่แล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งขึ้นชกมวยมาแต่พลาดฟันยางหลุดนะครับ
ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะถึงเราจะเป็นนักมวยก็ตามทีฟันของเราก็มีค่าเพราะฉะนั้นรักษาให้ดีด้วยหลบเขา
คุณหมอเอาอะไรมาเขี่ยฟันผมเนี่ยครับ
เคลียร์อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ผักชีออกไปจากซอกฟันให้
โอ้ผมเพิ่งกินมาพอดีเลย
กินส้มตำไก่ย่างมาใช่ไหม
เปล่าไม่ได้กินส้มตำไก่ย่างนะครับ
แล้วกินอะไรมาเหรอ
ผมกินไก่ย่างส้มตำ
โอ้สุดยอดไปเลยอาหารของประเทศชาติไทยนี่รักษาเรียบร้อยแล้ว
คุณหมอครับทำไงดีอะครับ
นี่เป็นอะไรมาเหรอครับ
โอ้ผมตื่นขึ้นมาลูกชายผมก็ตัดให้เรียบร้อย
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปลูกผมให้กันแล้วกันนะครับ
เอ้ามันจะปลูกได้จริงเหรอครับ
ปลูกได้แน่นอนวิวัฒนาการเทคโนโลยีของเราเนี่ยเพิ่มสเต็มเซลล์จี๊ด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 ลงไปก็งอกแล้วล่ะครับ
อะไรคันๆหัวเนี่ยครับคุณหมอ
เดี๋ยวผมจะรักษาให้นี่ครับงอกแล้วแล้วก็ยาวเท่าเดิมด้วยนะครับนี่สุดยอดมากเลย
โอ้โหสุดยอดไปเลยหมอที่นี่
เดี๋ยวไปรักษามั่งได้ <laughs>